啦，我叫伊讲吼，粒仔拢当粒。
那大大概什么时候留果？留果实，哎，
这个哦，在三个月以后才有果。
好，那总共大概一年就留果，哎，
对，啊，这去年七月种的，
哎嘿哎。
啊，啊，这个是，呃，十月二十，
อันนี้แปลงจินชุ่ยนะครับ
就是去年，去年十月二十。
ปลูกมาประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะครับ อันนี้ก็วิธีเดียวกันนะครับ ระยะประมาณสามเมตร ระหว่างแถวประมาณ เอ่อ สองสามประมาณสี่ห้าถึงห้าเมตรนะครับ
抓几米？
อ่า
后面也是
这个也是จินชุ่ยอ๋อ
长半左右，差不多三四米外至五米，
三成五
四米外，
四米，那颗一颗，第一颗，第二颗，这三
差不多三米，三米一长啦，差不多三
三啊，อ๋อนะ
啊，三成五啦。
米。
ฮะ ระหว่างแถวประมาณห้าเมตรครับระหว่างต้นประมาณสามเมตรเนาะตัวนี้ อันนี้ปลูกมาแล้วประมาณเจ็ดเดือนก็น่าจะอีกสามเดือนเขาถึงจะเริ่ม
啊，伊这有。
还咧搭车电咧火伤济，起来拢
ห่อไว้ผลนะครับก็ประมาณปีหนึ่ง ถึงจะเริ่มไว้ผลนะครับให้ต้นช่วงนี้
三四百拢火。
啊，就是讲咧念啊，这种袂，这阵也毋好留啦，拢差不多较慢就食伊。
เทรนกิ่งไปก่อน เนาะ นะดูทรงดูทรงพุ่มนะครับดูทรงพุ่ม
阁食嚼啊！
ดูทรงพุ่มนี่ที่เขาไว้
食啦，啊，伊这
ไว้หลังประมาณสี่กิ่งนะ
这地算进前拢，
นี่จะเน้นเป็นให้ต้นแบบไม่สูงนะครับ
啊，地啊，伊阁
เทคนิคของเขานะ
阁家己。
อันนี้ไทยเราเอาไปปรับใช้ได้เลยนะ เพราะที่นี่ไถฟงเขาแรงนะครับ พายุ
啊，咱这边底
ปรับใช้ได้เลยนะครับ
我伫泰国，
ตัวนี้
在
这个是不是红肉红心的？
对，这红心的，这个红心。
对吧？西瓜拔，是西瓜拔吗？
我知道。
啊好，
啊，这个才这
啊，อันนี้ไส้แดงนะครับ ไอ้แตงโมนะ แตงโมนะครับ เห็นไหม
无呢。
ต้นใหญ่มากนี่น่าจะหลายปีอ่ะฮะ
红心的吼。
这边是金红。